สวัสดีครับ FC วันนี้กำนันแฉะจะมาทำผัดกะเพราเผ็ดพริกกะเหรี่ยงนะครับ เราจะผัดสันคอหมูให้มัน สุกนะครับ ผมติดมันนิดนึงเพราะว่ามันอร่อยมากครับ ช่วงนี้งดการกินหมูกระทะ ผมก็เลยนำมาทำการกินในกระทะนี้เลยครับ นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ทำไมผมเลือกผัดหมูก่อนว่าหมูมันสุกยากครับ ถ้าเกิดเราใส่พวกเครื่องแกงหรือ พริกลงไปมันก็จะ ไหม้ก่อนครับ นี่ครับเติม น้ำมันจากครั้งก่อนที่เราเหลือจะทอดไข่ครับ คลุกเคล้าลงไปครับ เอาหมูให้เกรียมเลยครับ ไม่เกรียมแล้วจะไหม้นะครับพี่น้องครับเบาแก๊สกันครับ <laughs> ใส่น้ำมันเพิ่มครับ นี่ครับ ตามด้วย พริกแกงเราตำเองครับ ขิงข่าตะไคร้ครับใส่ไปเลยครับ เคาะหน่อยครับ นี่ครับคลุกเคล้าลงไปเลยครับ ให้มันเข้ากันครับ จากนั้น ก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปครับ นี่ครับ คลุกเคล้ามันเข้าให้มันอร่อยครับ จากนั้น หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยครับตามด้วยรสดีสักช้อนหนึ่งครับ ครับรอ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำนิดนึง ผมคนชอบกินน้ำขลุกขลิกครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับ น่ากินมากเลยครับ จะออกมันๆหน่อยๆครับ เป็นผัดเผ็ดครับใบกะเพรา ผมชอบกินแบบมีขิงข่าตะไคร้ครับใบกะเพราไม่ใส่แค่พริกครับ มันจะอร่อยมากครับเพราะว่าสมุนไพรดีช่วงนี้เป็นโควิดครับ มันอันตรายครับเราต้องกินสมุนไพรไว้เยอะๆครับ ไม่ใช่สมุนไพรของน้าโรเบิร์ตนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ จากนั้นตามด้วยใบกะเพราครับนี่ครับ คลุกเคล้าครับ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ปิดแก๊สครับ เพื่อไม่ใบกะเพราสุกเกินไปครับ จบการพรีวิวครับขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามช่องกำนันแฉะนะครับ สวัสดีครับ